สวัสดีค่ะ มาแล้วตามตามเสียงโหวตอีกแล้ว ขนมปังค่ะโยเกิร์ตธัญพืช หอมข้าวโอ๊ตมากๆ คือตัวนี้พี่ใช้ข้าวโอ๊ตเป็นหลัก แล้วก็ธัญพืชที่เรามีในบ้านเลยเราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ปั่นรวมกันไปเลย ตัวนี้ทำสองแบบค่ะ ในแป้งตัวเดียวจะเป็นแบบอบนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบนาบกับกระทะแบบตัวนี้ก็ได้ ก็คือทำได้ทั้งสองแบบ ถ้าใครไม่อยากอบก็เอามานาบกับกระทะก็ได้ หรือว่าถ้าใครอยากอบเป็นก้อนใหญ่ก็ได้ จะทำเป็นแบบเป็นก้อนเล็กๆแบบพี่ก็ได้ค่ะ ดูเนื้อในนะ มันจะหอมธัญพืชมากเลยอ่ะ แล้วก็สามารถกินตัวนี้อย่างเดียวคือไม่ต้องใส่ไส้ก็ได้ ก็ทำให้อิ่มได้ กินคู่กับกาแฟอร่อยมากเลย แล้วก็สูตรพี่เหมือนเดิมค่ะ ง่ายและขี้เกียจ <laughs> มาลองทำกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้มีน้องมาช่วยทำก่อนอื่น น้ำอุ่นค่ะ น้ำอุ่นครึ่งแก้วนะคะ หรือว่าครึ่งถ้วยตวง นมอุ่นค่ะ นมอุ่นครึ่งแก้วหรือครึ่งถ้วยตวง น้องเทแรง ใส่น้ำตาลทราย สองช้อนชาค่ะ ใครจะใส่เป็นน้ำผึ้งแทนก็ได้นะ คือแล้วแต่เลย ยีสต์ผงเห็นไหม สองช้อนชา พี่ใช้เป็น Active Dry Yeast นะคะ คือเป็นยีสต์จืดนั่นแหละ พี่ไม่รู้ที่ไทยเขามียีสต์จืดยีสต์หวาน แต่พี่ก็ใช้เป็นยีสต์ปกติค่ะ เสร็จแล้วก็อ่ะคนหน่อยนึง รอแป๊บหนึ่งค่ะ ให้ยีสต์เขาทำงาน <laughs> รอให้ยีสต์เขาทำงานในระหว่างที่เรารอใช่ไหมคะ เราก็จะมาปั่นตัวนี้ ข้าวโอ๊ตค่ะ ตัวข้าวโอ๊ตนะ ข้าวโอ๊ตจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้เห็นไหมคะ ใช้ครึ่งถ้วยนะคะ หรือว่าครึ่งถ้วยตวงเห็นไหมคะ แล้วก็งาขาว ใช่ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเห็นไหม ใส่ไปโลด แล้วเราจะใส่งาดำ งาดำลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ งาขาวเนี่ย จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะคั่วหรือไม่คั่วก็ได้ คือแล้วแต่เลย พี่ว่าพี่จะใส่ตัว เอ่อ ตัวนี้เพิ่มไปอีก
Mommy?
ตัวยูรัฟนะคะเขาเรียกว่าอะไรวะข้าวโอ๊ตอะตอนแรกพี่ใส่ไปครึ่งถ้วยตวงใช่ไหมตอนนี้พี่ใส่ไปอีกครึ่ง น้ำหนักพี่ชั่งมาให้แล้วนะ รวมแล้วพี่ใส่เป็นหนึ่งถ้วยตวงนะคะ หรือว่าหนึ่งแก้วเขย่านิดนึงใครชอบละเอียดก็ปั่นละเอียดนะคะ ใครชอบหยาบก็ปั่นหยาบได้เลยแล้วแต่ เห็นไหมเอ่ย ข้างในเป็นแบบนี้ นี่เดี๋ยวพี่เอาออกมาให้ดู เนี่ยค่ะ ของพี่จะไม่ละเอียดมาก ของพี่จะค่อนข้างหยาบหน่อยหนึ่งเห็นไหม อ่ะผสมเลยนะคะทั้งหมด เราจะใส่โยเกิร์ตค่ะ ตัวนี้พี่จะใช้โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตรสธรรมชาติครึ่งถ้วยตวงนะคะ หรือว่าครึ่งแก้วก็ได้ ใครโยเกิร์ตที่เป็นน้ำก็ใช้ได้นะคะ ไม่มีปัญหาของพี่โยเกิร์ตมันเป็นก้อนอย่างนี้ไง เออ เสร็จแล้วเราคนค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน ในระหว่างที่น้องคนนะคะ พี่ก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะคะ น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สอง แล้วก็คน ใครอยากใส่เนยละลายก็ได้ แต่พี่แนะนำให้ลองใส่น้ำมันพืชลงไปก่อน แล้วจะรู้ว่าความแตกต่างมันมี มันจะทำให้ขนมปังเนี่ยฟูและนุ่ม ตัวนี้มันไม่ใช่แบบว่าจะต้องการกลิ่นเนยอะค่ะ ตัวนี้มันต้องการกลิ่นธัญพืชอะเนาะ เมล็ดดอกทานตะวันเห็นไหมคะ เมล็ดดอกทานตะวันใส่ไปเลยค่ะ อุ้งมือหนึ่ง ใส่สิบสี่กรัมนะคะ หรือว่าใส่ไปเลยอยากใส่เท่าไหร่ก็ นี่นะคะ แล้วเราก็คน มันจะเป็นข้าวโอ๊ตแบบนี้เห็นไหม ส่วนผสมมันจะเป็นแบบนี้ คือถ้าใครถามพี่ว่า ใช้นมได้ไหมคะ ใช้ได้ค่ะ แต่ลองใช้โยเกิร์ตนะ จะนุ่มกว่า เพราะสูตรนี้พี่ใช้โยเกิร์ต ใส่เกลือป่นลงไป หนึ่ง หนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ คน ตัวนี้นะคะ ใครอยากจะใส่ที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นแฮม เป็นเบคอน ใส่ลงไปก็ได้ ก็คือให้มันเป็นขนมปังเบ็ดเสร็จในตัวเดียวได้เลยอ่ะ คือกินเล่นได้เลยอ่ะ แป้งเนี่ยพี่ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังทำ ใครอยากจะใส่แป้งโฮลวีตก็ใส่ได้ ก็แต่ว่าเนื้อแป้งเนี่ยเขาจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะแน่นขึ้น เพราะจริงๆแล้วเรามีข้าวโอ๊ตอยู่แล้วอ่ะ พี่ว่าเราไม่ต้องก็ได้ เราใช้แป้งขาวก็ได้ แต่ถ้าใครอยากใส่แป้งโฮลวีตลงไปอีก ก็ควรจะใส่แป้งโฮลวีตหนึ่งส่วน แล้วก็แป้งทำขนมปังหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์อีกหนึ่งส่วน คือผสมอย่างละครึ่งอ่ะ พี่ว่าจะดีกว่า นี่นะคะ แล้วเราก็คนแบบนี้ ขอไป คราวนี้ต้องใช้มืออ่ะ เดี๋ยวพี่ขอมานวดที่โต๊ะนะคะ นี่ไง นวดอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย ยิ่งนวดขนมปังนานนะคะ ก็จะยิ่งได้ขนมปังที่นุ่ม พี่ใช้ทั้งหมดสามถ้วยตวงนะคะ หรือว่าสามแก้วของพี่ หนึ่งถ้วยตวงของพี่เนี่ย ตวงแป้งได้หนึ่งร้อยสิบกรัม สามถ้วยตวงของพี่นี่ก็คือ สามร้อยสามสิบกรัมแป้ง อ่ะ แล้วก็นวดประมาณสักสามนาทีค่ะ พี่นวดเสร็จแล้วค่ะ พี่นวดประมาณ สองสาม นาทีเห็นไหมคะว่า แป้งพี่จะนิ่มแล้วก็ไม่ติดเคาน์เตอร์ ดูนะเห็นไหม ว่ามันไม่ติดเคาน์เตอร์ นี่ไงคะ นี่ไม่ติดเคาน์เตอร์จริงๆ ติดไหมเอ่ย ไม่ติดนะคะ นี่ได้แล้ว สามนาที ใช้แป้งทั้งหมด สามถ้วยตวง สามร้อยสามสิบ กรัม หรือว่าสามแก้ว เสร็จแล้วยังไงต่อ เสร็จแล้วเรามาพักแป้งค่ะ วันนี้มันจะมืดๆหน่อยนะ เพราะพี่ทำตอนกลางคืน เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ เดี๋ยวพี่จะหาพลาสติกคลุมไว้ ใครจะเอาถุงพลาสติกคลุมไว้ก็ได้ค่ะ นี่
Şimdi durdurdum.
นี่นะคะ หาพลาสติกคลุมไว้ แล้วก็หาผ้าคลุมไว้แบบนี้ ทิ้งไว้ให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านะ อันนี้สำคัญเลยต้องสองเท่า สี่สิบห้า นาที สามสิบ นาที หรือว่าหนึ่งชั่วโมง แล้วที่เมืองไทยนะคะ อากาศร้อนมาก เอาไว้ในที่ที่อากาศไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ให้เขาขึ้นกลิ่นยีสต์เขาจะได้ไม่แรง เดี๋ยวแป้งขึ้นแล้วมาดูกัน หลังจากเราพักแป้งเสร็จแล้วนะคะ ตัวพี่นะพักแป้งหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าพี่ทำตอนกลางคืน ไอ้ตัวพลาสติกที่แรปข้างบนเนี่ย มันจะช่วยเก็บความร้อนนะ ใน ในส่วนตัวพี่นะ พี่ว่าแป้งมันจะขึ้นเร็วกว่าที่เราใช้ฝาหม้อปิด เออ เดี๋ยวเราเอาออกมาค่ะ แต่เขาจะขึ้นในระดับหนึ่งนะ เขาจะไม่ขึ้นเยอะเท่าไหร่ เราออกมาแบ่งแป้ง ถ้าใครอยากทำขนมปังเป็นก้อนใหญ่ ก็แบ่งเป็นก้อนใหญ่ได้เลยนะคะ ส่วนตัวพี่อยากได้เป็นก้อนเล็กๆ ก็คือหยิบกินเป็นชิ้นๆเลย ก็คือของใครของมันอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็จะแบ่งแป้งออกมาเป็น สิบสอง ก้อน ก็คือตัดได้เลย พอเราเอาเอาออกมาจากไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร เอาออกมาจากอ่างผสมอะ เราก็ไล่ลมออกหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไล่กลิ่นยีสต์เขาออกด้วย เนี่ยแล้วพี่ก็จะปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ เห็นไหม คือขนาดของขนมปังเนี่ยตามชอบเลยนะ ใครอยากได้แบบก้อนใหญ่ๆก้อนเดียวแล้วก็สไลด์ออกมาเป็นแผ่นตอนเสร็จแล้วนั่นก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าพี่อะช่วงเนี้ยพี่ฮิตทำก้อนเล็ก ก็เลยทำเป็นก้อนเล็ก พอเราทำทั้งหมดใช่ไหมคะ สิบสอง ก้อนเสร็จแล้วเราจะพักแป้งไว้อีกค่ะ อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที คือแล้วแต่ขอให้แป้งเขาขึ้นประมาณครึ่งหนึ่ง อันนี้พี่พักประมาณ ยี่สิบห้า นาที เสร็จแหละ เดี๋ยวพี่จะมาขึ้นรูปขนมปังแบบยาวๆให้ดู กดแบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วเราก็รวบตรงข้างๆอะค่ะ รวบตรงข้างๆเข้ามาแล้วกดให้ตรงปลายเขาให้ตรงกลางเขาป่อง แล้วก็รวบข้างมาแล้วก็กดให้ตรงกลางเขาป่อง แค่นี้ค่ะประมาณสาม สองถึงสามทบพอ อย่ามากกว่านี้ แล้วก็เก็บปลาย แล้วก็คลึงข้างๆ คลึงข้างๆให้ให้ข้างๆเขาแบนให้ข้างๆเขาเรียวให้ตรงกลางป่องแค่นี้แล้วก็ไปวางบนถาด ทำอย่างนี้นะคะเดี๋ยวดูนะเห็นไหม พับมา พับมาแต่ว่าตรงกลางพี่ไม่ได้แตะมันนะพี่แตะแต่ข้างๆเสร็จแล้วพี่จะใช้นิ้วอะค่ะ เห็นไหมว่าพี่ใช้นิ้วสองนิ้ว คลึงมันคลึงมัน คลึงแล้วก็ดันให้ตรงกลางเขาป่องอะค่ะ แค่นี้นี่คลึงแล้วดันให้ตรงกลางเขาป่องอ่าให้ป่องไปด้วยกันน่ะเออ เสร็จแล้ว ใครอยากได้แบบกลมก็แบบกลมเห็นไหมพี่ทำแบบแบนไว้ด้วยค่ะกดแบนๆเอาไว้หน้าปากกระทะเดี๋ยวเราจะพักแป้งลองกระดาษไขนะคะใครไม่มีกระดาษไขทาเนยทาน้ำมันบนถาดได้ พักแป้งไว้ให้ขึ้นเป็นสองเท่าค่ะพี่พักไว้สี่สิบห้านาที อันนี้ต้องพักนะไม่พักแป้งไม่ได้นี่ค่ะพี่พักแป้งออกมาเสร็จแล้วแป้งก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เห็นไหม พี่ใช้มีดโกนโกนหนวดของผู้ชายอะเอามาอันใหม่ๆเลยนะ เอามากรีดค่ะกรีดข้างๆเห็นไหมปึ๊บกรีดเลย ใครอยากได้รอยแบบไหนก็ ทำก็กรีดแบบนั้นเป็นกากบาทหรืออะไรก็ได้ ตัวนี้ค่ะข้างบนเนี่ยพี่ทาน้ำก่อนอบนะ ตัวข้างบนพี่ทาน้ำก่อนอบพี่ลืม พี่ลืมถ่ายวิดีโอไว้ส่วนตัวแบนๆเนี่ยพี่จะเอาไปหน้าปากกระทะ พี่แยกออกไว้ เราอุ่นเตาอบนะคะที่ไฟหนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะคะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปอบกัน
น้ำร้อนลง นะคะ
พี่ใส่
จะแยก
ถ้วยทนไฟอะค่ะใส่น้ำร้อนลงไปด้วย
ข้างเตาอบ
ถ้าใครไม่ใส่บนถาดแบบพี่ก็ใส่ไว้ข้างล่างชั้นล่างสุดได้อบที่ไฟหนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะคะไฟบนล่างนะคะไม่พัดลม
ที่ไฟสองร้อย ไฟเก้าสิบองศาก็ได้
อบประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาที
ก็คือที่เตาอบธรรมดานะคะ
แล้วแต่เตา ส่วนตัวนี้พี่เอามานาบกับกระทะพี่ใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะแล้วก็ ค่อยๆให้เขาค่อยๆสุกอะด้านละนาทีสองนาที เช็คยังไงเอาไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปค่ะดึงออกมาแล้วไม้จิ้มฟันคือสะอาดก็คือสุกแล้ว พี่จะบอกเทคนิคการอบนะคะตัวนี้ความที่เตาติงพี่มันเล็ก ตูดข้างล่างเขาเหลืองแล้วเห็นไหมแต่ข้างบนเขายังไม่เหลืองพี่ปิดไฟล่าง แล้วเปิดแต่ไฟบนอบให้เปลือกเขาเหลืองก็เสร็จเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จออกมาแล้วค่ะเห็นไหมคะคือข้างล่างเขาก็จะเหลืองสม่ำเสมอข้างบนเขาก็จะเหลืองสม่ำเสมอถ้าเราหมั่นดูตอนอบนะเดี๋ยวพี่จะบิให้ดู คือตอนเนี้ย คือเขาเริ่มอุ่นแล้วค่ะร้อนๆพี่ไม่บิให้ดูนะเพราะว่าขนมปังร้อนๆเนี่ยเขา คือเขาบิออกมาแล้วเนื้อเขาจะฉ่ำๆไง เราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออต้องตัดขนมปังตอนที่เขาอุ่นอุ่นหรือว่าเย็นแล้ว ดูนะคะ สุกค่ะข้างในสุก แต่เนื้อขนมปังเขาจะเป็นแบบธัญพืชนะคะ เนื้อเขาจะแน่นกว่า เนื้อเขาจะแน่นกว่าขนมปังธรรมดา แต่พี่ขอบอกเลยว่าอร่อย ข้างในกัดไปนะ จะเจอแบบเมล็ดทานตะวัน เจอแบบข้าวโอ๊ตที่เราบดไม่ละเอียด เจองา อร่อยค่ะ ตัวเดียวอิ่มนะ พกไปกินที่ทำงานหรือว่าให้น้องไปกินที่โรงเรียนได้ ส่วนตัวหน้ากับกระทะเนี่ยพี่ชอบมากเลย เพราะเนื้อเขาจะแบบข้างนอกเขาจะหนึบหนึบข้างในเขาจะนุ่มๆ พี่ว่าหน้ากับกระทะอร่อย อบก็อร่อยค่ะ อบอร่อยเป็นคนละแบบ เนี่ยแหละค่ะ ขนมปังโยเกิร์ตธัญพืชของเรา ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย พี่บอกเลยว่า เออ ทำไว้กินตอนเช้าๆ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ พอจะกินก็เอาออกมาให้เขาคลายเย็น แล้วก็กินได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ